เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง C5 TV นะ วันนี้เราก็จะมาเล่น ROV ใช่ ROV วันนี้ผมมีข่าวดีที่จะมาบอกนะ ก็คือเกมผมอัปเดตแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อัปเดตนี่หมายถึงแก้บั๊กนะ ก็คือแก้เรื่อง แป๊บนึงนะ ขอคิดก่อน แป๊บนึงนึกไม่ออก เอ้ย แป๊บนึงลืม ขอนึกก่อน อ๋อ ใช่ แก้เรื่องไอ้ระบบเงินที่ไม่ได้ อือฮึ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ผมก็ได้เพิ่มแบบเงินอะตามระดับความยากอะยิ่งยากก็ยิ่งได้เงินเยอะ อ่ะ ประมาณนี้แหละ ไอ้ที่ลืมไปเมื่อกี้นะ ก็คือเพราะว่า นั่นแหละ ตื่นเต้น โอเค เรามาเล่นในโหมด 3-3 กันเลย อ่ะ เริ่มแล้ว ไม่อยาก อุ้ย คิสซี่ไหม ลูก GM มันจะ carry ดี เอา mage นั่นแหละ เรื่องนี้มันดีอ่ะ mage 3-3 ผมว่ามันดีเลยแหละ เอา skill ไปแล้วกัน ผมว่า XQ ไม่น่ามีประโยชน์ เพราะมันไม่ใช่ตัวตีระยะไกล ทดลองใช้แล้วกัน skin นี้แหละ โอ้ skin เยอะพอๆกับไบโอเทลแล้วก็ไอเลย โอ้ แล้วมันตรงข้าม ข้ามแบบตรงข้ามอะคนละขั้วกับวีโร่เลยอะ วีโร่นี่แบบไม่มี skin เลย แต่ก็เข้าใจได้มันเป็นลิขสิทธิ์อะ วีโร่ต้องมี skin นะ ใช่วันนี้ผมเหนื่อยมาก กับการที่ต้องไปเรียนแล้วก็ทำการบ้านที่สุดแสนจะเยอะ ไม่ยากแต่เยอะ คือมันไม่ยากแต่มันจุดเยอะ มาหลอดรออุย ผมทำแบบทดสอบไปแล้วนะ เคนน่ากลัวจุง เขาจะสู้ยังไงเนี่ย โอ้โห มีแต่ตัวอื่นๆ โอ้ย คงได้ไปแค่หน้าที่ตอดเลือด ตอดแบบเอาผีเสื้อที่มันแบบน่ากลัวยิ่งกว่าฝันร้ายอ่ะ ที่แบบโดนทีมีวูบอ่ะ เฮ้ยบัสออกของอะไรมั่งดี เดี๋ยว อ๋อ ตกใจทำไมซูเปอร์แมนกับบัสมันอยู่แถวเดียวกันแล้วมันก็ไม่ออกของ ซึ่งเป็นอะไรที่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องปกติหรือเปล่าเอาไงฟอเรนอ่ะ ผีเสื้อ อุ้ย ขอ buff ฟ้าได้ไหม ระวัง ต้องให้บัตฟาร์มไปก่อน ช่วงต้นเกมก็ยังทำอะไรไม่ได้นะฟอร์เรน พวกเรามันตัว late game โอเค เราก็น่าจะต้องยื้อให้บัตเก็บ object ไปก่อน ถึงจะได้เปรียบ อุ้ย ขอบใจมากซูเปอร์แมน ไม่ขอบใจแล้ว เอาเลย เอาเลย นั่นแหละ โอเคมัน เออ นั่นแหละ เจ๋งเลย อ้าว เฮ้ย จะรีบเข้าไปหาทำไมแล้ววอลเลน เอาเถอะ ยังไงก็ได้ ผมไม่ได้คิวแต่ผมได้ assist ปึ๊บ ต้องตอดเลือดอะให้มันรำคาญรำคาญอะ โอ้โหนะ Thank you มันคงจะด่าในใจแหละ อุ้ย เราต้อง ลืมกดไอ้ skill ulti รอ มันกลับบ้านไปยังเนี่ย อ่ะ ฮะ ตาย ผีเสื้อแรงอ่ะดิ ฮ่าฮ่า อ่ะใช้ skill หมดทำไมเนี่ยเขา ใช้แค่ผีเสื้อน่าจะพอละ เพราะผีเสื้ออย่างเงี้ยมันก็ชวนทำให้ออกจากพุ่มแล้วอะเพราะว่าฝืนโดนไปมันไม่คุ้มหรอก ใช่ไหมล่ะ ฮ่า อุ้ย โอเค จบบ้านมันเลย จบบ้าน จบบ้าน กลับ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  ต้องฟิกหนี ไม่งั้นไม่รอด โอเค เหมือนฝั่งเราจะได้เปรียบนะ แต่ไม่รู้ late game เราจะสู้มันได้ไหม ไม่รู้มันเป็นตัวต้นเกมหรือ late game อะไอซูเปอร์แมนกับเคนอะแต่มาลอดอะ late game แน่ๆ เดี๋ยวมาลอดมันเล่น off หรือมันเล่นอะไรเนี่ย น่าจะกด roam มาหน้ามาลอดอะเขาว่า โอเค เราไปเจอมาลอชกันนะ มาลอด มาลอด มานี่ อุ้ย ขอโทษครับ กด skill ไอหัวร้อนให้ละ หนี ไม่น่ารอด เอารอดซะด้วย คุณฟอเรนมาช่วยแล้ว เย่ จบบ้านมาเลยฟอเรน แต่ปกติคน3-3ก็ไม่ค่อยรีบจบกันหรอก คิดจริงด้วยลืมไปเลย มันมีเคน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน คิซซี่ต้องกลับบ้านนะครับ ออกตัดเลือดดีไหม ออกดีกว่า มาหลอดแล้วก็เคนมันดูดเลือด มั้งนะ เคนอะมาหลอดอะเด้งเลือด ส่วนเคนไม่รู้ดูดเปล่า น่าจะดูดเลือดแหละ โอเค 6 3 2มันมีแต่ตัวอื่นๆอ่ะ เฮ้ย ฟอร์เรนเราไม่ตายด้วย ลำช้ำอ่ะ โอเค จบบ้านเลยไหม หรือไม่จบ จบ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  จบบ้านเลย จบบ้านเลย คิซซี่รีบจบ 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 อุ้ย ขอโทษครับ อ๋อ แรงแล้วตอนนี้ โอเค 2แลก2เหรอ โอเค คุ้มอยู่ มั้ง บัฟฟ้า เอาบัฟฟ้าฝั่งเราดีกว่า โอเค เย่ ได้บัฟฟ้ามาแล้ว อุ้ย สัญลักษณ์น่ากลัว เคน มันตีมังเกลือ น่ากลัว หลบหลบหลบ ถึงรู้ก็เถอะว่าเมื่อกี้มันไม่โดน แต่ก็ไม่เข้าใจ โอ้ย ทำไงอ่ะ จะเข้าหรือว่า โอเคเราได้ซุปเปอร์แมนมานะ อุ้ยมันน่าจะหนีแหละ อ่ะ ว้า กดแข็งไม่ทัน ต้องรีบกลับมากันป้อมนะไอ้ป้อมแรกไม่ทันแต่ป้อมสองคือต้องทัน โอเคเสียป้อมแล้ว พอมาหลอดมันของดีของตันมันก็โหดอะ อีกอย่างคือกดแข็งไม่ทันด้วย เราต้อง รอให้ไอตูโร่มัน จบบ้าน โอเค เราสตาร์ป๊อปนูอันสุดท้าย เอออย่าเข้าไฟโดยที่ไม่มีเขาสิ นี่อ่ะ เข้าแล้วก็เป็นแบบนี้ อุ้ย กดไม่ทัน เอาจริงดิ อ่ะยอมแพ้ก็ได้ เป็นตัวอึดอะ เอาแวนมาคงชนะ โอเค เอ๊ะอย่างนั้นก็ได้ MVP ฮะ 9.9 อเล็กสวยแฮะ โอเคอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับช่องC55 tv ด้วยนะแล้ววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ